ต้องศึกษาไว้นะเรื่องเปรตเนี่ยสำคัญทีเดียวแหละ อย่าไปเป็นเด็ดขาดมาดู ป่าหิมพานต์
ว้าว
หรือเหมพานต์ ป่าที่ มีพื้นภาพรวมเป็นทอง นี่เราก็ต้องดูภาพรวมกันก่อน
ครับ
เอะอะแล้วก็ไปเจาะลงนู้นเลย เพื่อที่ จะได้ก้าวไปสู่ ต้นนารีผล ผลไม้ดังในเทวโลกถึงมนุษย์ ยังไม่มีผลไม้ชนิดไหนเลยทั้งในมนุษยโลกและในเทวโลก จะดังเท่ากับนารีผลนี่ยังไม่มี นี่ก็เป็นที่เรื่องที่น่าศึกษาเราคงได้ยินได้ฟังอะไรกันเยอะ ภาพขยายกันไป จะได้เห็นภาพรวมเนี่ย อุทยานแห่งชาติของสวรรค์นะจ๊ะ มีทั้งต้นไม้คนสัตว์ คนก็เป็นคนทันน่ะ คชสีนี่ หัวเป็นช้างตัวเป็นราชสี
ราชสี
นี่นาคราชสี หัวเป็นนาค
วัวเป็นนาค
ตัวเป็นราชสีมีสัตว์แปลกๆนี่เยอะ
ราชสี
เราจะนึกไปถึงแล้วโอ้โหแต่มันสวยนะ แต่สัตว์แปลกๆใน ภพอสูรอสุรกายก็เยอะ แต่ไม่น่าดู ไม่สวย แต่อย่างนี้สวย สวยทีเดียวตัวใหญ่นะพวกนี้ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะไก่สอนราชสีห์ ขนสีขาว แผงคอ สีแดงไม่ลุงลังเหมือนราชสีห์ในเมืองมนุษย์ นี่ต้นมักกะรีผล ผลไม้ดัง เห็นสีทองมาเลยเนาะ ต้นก็เป็นสีน้ำตาลทอง สวยไหมจ๊ะ
สวยครับ
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าใบ ก็เป็นสีทอง ใบเป็นสีทองแล้วก็ อยู่ในภพนั้นก็มันมีรัศมีเรืองๆนะไม่เหมือนใบไม้ในเมืองมนุษย์ แล้วก็ ถ้าร่วงลงมาก็ตกถึงพื้นก็แวบหาย ไม่ต้องรดน้ำพรวนดินเลยต้นไม้สวรรค์เขาเนี่ยไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องขจัดวัชพืช ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเลย นี่ก็เป็น ความอัศจรรย์ของ ภพทิพย์ ใบสีทอง แล้วก็ต้น เห็นดอกไกลๆทีเดียว เห็นไกลๆเดี๋ยวทบทวนความจำ ปีหนึ่ง มีผลกี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับ
ออกดอกตั้งแต่ตูมถึงบานเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนจ๊ะ
หนึ่งเดือนครับ
1 เดือนอะไร
หนึ่งเดือนสว่าง
1 เดือนสวรรค์ชั้นที่หนึ่งสวรรค์ชั้นนี้1 วันเท่ากับกี่ปีเมืองมนุษย์
50 ปี
1 เดือนระหว่างดอก ตูมถึงบานเนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่ในเมืองมนุษย์
500 ปี
1,500 ปี จากดอกบานเนี่ยไปเป็นผลอีก1 เดือนก็อีก 1,500 ปี
1,500 ปีมนุษย์
พอมีผล สุกงอมดีแล้วเนี่ยไปใช้การได้อีก1 เดือนก็อีก
1,500 ปี
1,500 ปีรวมทั้งหมด
1,500 ปีมนุษย์
4,500 ปีเรื่องราวเขาอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อวานเนี่ยเราเห็นดอกตูมถึงบานเนี่ยแค่ ครึ่งชั่วโมง
หนึ่งวัน
เราย่นระยะเวลาจาก 1,500 ปีเมื่อเหลือครึ่งชั่วโมง และยังไม่ทันใจอีก แล้วจะเอายังไงกัน ฮะ เนี่ย ถ้าไม่ชี้ไม่แจงแล้วก็ไม่แสดงให้รู้ก็ไม่รู้ เราย่นมาแล้วนะลูกนะย่นขนาดนี้แล้วดูที่ย่นเมื่อวานนี้ โธ่ เนี่ย มันก็ต้องดูตูมก่อนเนี่ยเพิ่งออกจากขั้วตูม เหมือนดอกบัวทีเดียวนะมีรัศมีเรืองเรือง แล้วก็เริ่มแย้ม จริงๆมันสวยกันนี่นะ เราจะรัศมีเรืองเรือง บานเต็มที่เห็นไหม นี่ จาก 1,500 ปีเนี่ย5 นาทีก็ไปถึง แล้วจะเอายังไงกับครูไม่ใหญ่ ดูสินี่ แหมแอบไปลำพึงบอกดู ไม่ถึงสักทีก็นารีผลก็อยู่ในนี้แหละ ก็อยู่ในดอกนี่แหละเนี่ยอยู่ในนี้ นารีผลน่ะ ที่พอบานกลิ่นหอมก็เริ่มฟุ้ง ไอ้ตรงกลิ่นหอมนี่สิ ฟุ้งไปแล้ว ตลบทั่วทั้งป่า ยังไม่มีน้ำหอมใดๆในโลกเนี่ย ที่หอมขนาด เอาแค่ว่ามนุษย์เนี่ย ตะเกียกตะกายมันทั้งโลกเลยเนี่ยอยากจะไปดม มีไหม
ไม่มีครับ
เทวดาก็อยากจะมาดมมีไหม
ไม่มีครับ
เรายังทำน้ำหอมไม่ถึงขั้นนั้นนะ ยังไม่ถึงนะ ยังไม่มีความหอมใดๆขนาดนี้เนี่ย แต่นั่นโอ้โหหอม แล้วหอมขนาดที่ กว่าคนจะเหาะได้เนี่ย กายกับใจก็ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว กายเบาเท่ากับวิสัยของใจนะ มันถึงจะไปได้โดยกายหยาบ แล้วก็ ล่วงลงมาคิดดูสิ ทำเป็นเล่นไป
ครับ
วืดถึงย้อนกลับไปที่เดิมเนี่ยเพราะฉะนั้นกลิ่นตรงนี้ไม่ธรรมดา นี่ขนาดกลิ่นของดอกนะ ถ้ากลิ่นของผล
โอ้โห
ไม่รู้จะว่าอย่างไรเลย ถ้าไม่หมดเวลาซะก่อนนี่นะ
ไม่หมดครับ
ฮะ เพราะฉะนั้นกลิ่นนะมันไม่ธรรมดานะกลิ่นนี้นะไม่ธรรมดา ชวนให้เคลิบเคลิ้มทีเดียวแหละ นี่ขนาดดูสิ ทำให้เกิดความกำหนัดยินดีในกามนั่นแหละ โอ้โหมากันเลย
อ๋อ
อยากได้ เอาไปทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
แต่ก็เดินทางมาเนี่ย เหาะมานะเนี่ย เหาะมาทีเดียว ออกจากวิมาน มากันแล้วนี่ พวกนี้ มาเลยพวกคนธรรพ์ ได้กลิ่นก็เหาะมาที่ต้นนารีผล พวกนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งนะเทวดาพวกนี้ไม่ต้องมีปีกขยับเหมือนเทวดาของบางที่เนี่ย อันนั้นยังไม่อดันยังไม่พัฒนาเต็มที่ มันต้องขยับปีก นี่ไม่ต้องใช้ปีกเลยปึ๊บมา แล้วไม่ต้องเหาะแบบซูเปอร์แมน ดูสิ ลีลาของการเหาะของเขา คนธรรพ์มี3ประเภท ถ้าหากว่าวันนี้เล่าไปเรื่อยๆเราอาจจะเลยไปไม่ถึงตรงที่สำคัญนะ ก็ฟังไปเพราะว่ามันจำเป็นเพราะเรารู้จักคนธรรพ์กันแล้วหรือยัง
ยังครับ
ก็นั่นน่ะสิจึงต้องแวะนี่ไง
ครับ
มันจำเป็น
ครับ
เนี่ยต้องให้รู้จักคนธรรพ์ก่อน มีคนธรรพ์ชั้นสูงอย่างท่านปัญจสิกขเทวบุตรอยู่ในสายเท้าท่านทัตตรส ใช่ไหมจ๊ะจำได้ไหม
จำได้
จำไม่ได้นะไปพิมพ์พระนี่อย่าลืมไปดูนะ ท้าวทัตตรสนะ ดูแลคนธรรพ์นั่นแหละ พวกนี้จะเกิดปุ๊บมีวิมาน นะจ๊ะ นี่ คนธรรพ์ชั้นสูง คนธรรพ์ชั้นกลาง ก็จะเป็นบริวารของคนธรรพ์ชั้นสูง สองพวกนี้ก็ไม่มาสนนารีผลหรอก เขามีดีกว่านารีผลอยู่ที่วิมานของเขา คนธรรพ์ชั้นกลางเนี่ยเกิดอยู่ในป่าหิมพานต์ แล้วก็ไปเป็นบริวารของ คนธรรพ์ชั้นสูง ตามทันไหม
ทันครับทันครับ
ชั้นล่างเนี่ยอยู่บนพื้นมนุษย์ นะจ๊ะ คนธรรพ์ที่ชั้นล่างเนี่ยจะอยู่สิงอยู่ตามต้นไม้เนี่ยอย่างลูกเทวาก็จะมีวิมานของเขาอยู่บนต้นไม้แต่ว่าคนธรรพ์จะเข้าไปเลย เคยได้ยินผีนางตะเคียนไหม
เคยครับ
นางตานี
เคยครับ
เสาตกน้ำมัน
เคยครับ
อะไรประเภทอย่างเงี้ยในคนธรรพ์ชั้นล่างแล้วก็เกิดในไม้หอมงี้ ไม้หอมไม้อะไรก็มี อย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
พวกนี้ไปไม่มาทางนี้ แต่ชั้นกลางๆที่ป่าหิมพานต์ตรงนี้แหละที่มีต้นไม้ต่างๆแล้วก็จะมีวิมานของเขาสิงอยู่ซ่อนอยู่ในต้นไม้ ที่อยู่ในหิมพานต์นี่นะจ๊ะ ที่จริงครูไม่ใหญ่เนี่ยเขียนหนังสือเป็นเล่มขายได้สบายเลยเนี่ย
ครับ
รวยเตรียมรวยเลยนะ
ครับ
เราไม่ต้องจิ้นเลย ไม่ต้องไปจิ้นหรอกไปฝันในฝันเอา แล้วก็เขียนไปเรื่อยๆดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
นี่อีกพวกวิทยาธร ก็อยู่ในสายเท้าท่านตลอดทั้งคนไทยก็ดีวิทยาธรก็ดีเขาจะ เรียนเกี่ยวกับเรื่อง มนต์แล้วก็จะมีเวทมนต์คาถาอาคมอะไรต่างๆพวกเนี้ย เนี่ยเหาะเหินเดินอากาศด้วยโดยธรรมชาติที่เกิดมาเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีมนต์ของเขานะ มนต์เนี่ยพวกวิทยาธร นี่ก็มีหลายประเภทเหมือนกันเดี๋ยวดูเวลาแล้วไม่พออธิบายยาก นี่ก็ เป็นวิทยาธรชนิดหนึ่งเขาเรียกนักพรตสิทธา แต่พวกนี้นี่จะไม่อยู่ตามต้นไม้พวกวิทยาธร ก็จะอยู่ตามถ้ำถ้ำเงินถ้ำทองถ้ำแก้วใน ป่าในอะไรต่างๆเหล่านี้ พวกนี้เขาก็เหาะเหินเดินอากาศได้มีมนต์ด้วย นะจ๊ะ พวกนี้เก่งนะ เก่งทีเดียวก็มีอยู่หลายระดับ ชั้นสูงชั้นกลางชั้นล่าง ชั้นล่างเขาก็จะอยู่บนพื้นมนุษย์ ในระดับภูมิเทวาเขาจะรักษาวิชา
ครับ
เวทมนต์คาถาอาคมอะไรต่างๆเหล่านี้
อ๋อ
น่าทึ่งทีเดียวนะ น่าทึ่งเหมือนกันเลยเวลาที่ท่านเหล่านี้เนรมิต เขาสามารถ เอา sample ให้ฟัง
ครับ
นิดนิด นี่ยังเก็บหลักฐานไว้อยู่ ถ่ายภาพ ของข้ามจังหวัด ของนี่มันจะอยู่ ต่างจังหวัด ก็ ของนั้นมันเป็นยังไงเนี่ยอยากเห็นยัง บอกได้ ก็ให้ไปตัดกระดาษนะ ตัดกระดาษสีกระดาษธรรมดาที่เราเขียนหนังสือกันตัด แล้วก็เอาน้ำมาใส่ขัน แล้วก็ เอากระดาษเนี่ย ใส่ลงไปในขัน แล้วก็นึกภาพต่างจังหวัดอีตรงนั้น สักนาทีหนึ่งไม่นานหรอกนะพอยกขึ้นมามันเหมือนฟิล์มถ่ายรูปที่มีภาพสีภาพสีด้วยโอ้โหสี
อ๋อ
ดีเหมือนกันฮะ ไม่ต้องเปลืองฟิล์มเลยไม่ต้องเดินทางข้ามไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ย วิชาพวกนี้แหละ
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นวิชาเบ็ดเตล็ด เขาก็จะมีวิชาพวกนี้อะไรอีกเยอะแยะค่อยๆทยอยเล่าไปกันแล้วกันเรื่องนี้มันเยอะมีเยอะแยะ ย่อของก็ได้นะ เอาทยอยเล่าทยอยเล่า นี่มากันแล้วโอ้โหเยอะแยะเลยนี่ ทั้งคนธรรพ์ทั้งสาย วิทยาธร มีมาหมด ฤาษี ที่เป็นทิพย์ก็มีที่เป็นมนุษย์ก็มีเนี่ย ส่วนฤาษีที่ตบะแก่กล้าเนี่ยเขาไม่ไปกันละ ก็นั่งเข้าฌานสมาบัติมันเลยขั้นยินดี สุขสัมผัสแล้ว ชอบสุขที่ละเอียดที่ประณีตขึ้น โดยไม่ต้องอาศัยวัตถุที่ประณีตขึ้น แต่ฤาษีที่ตบะอ่อนก็ทนไม่ไหวนะ นี่มาจากมนุษย์ มาถึงก็ มาเลย พอเกิดความกำหนัดยินดีขนาดเห็นดอก เพื่อจะมารอคอยตอนเป็นผลน่ะ เห็นแค่ดอกก็ล่วงเลย ล่วงมาหมดเลยนี่เหมือนเครื่องบินน้ำมันหมดนี่แหละล่วงมาแล้วฌานเสื่อมตกลงมาแล้ว นี่สมาชิกที่มีใจปรารถนานารีผลก็ ตะเกียกตะกายรอคอยอยู่ใต้ต้นนารีผล จังก็ชี้ชวนกันคุยกันไปว่าโอ้ เกือบจะมีผลแล้วอะไรต่างๆ นี่ ชี้ชวนชมกันดีทีเดียวนะ แล้วก็นี่เทียบสัดส่วน สำหรับผู้ที่รอคอย คอยผลสุกงอมเมื่อวานแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้
ครับ
มันเลยแค่5 นาทีเนี่ย
ต่อได้ครับ
เดี๋ยวมีทางเลือกคือ case study กับ เอาไงดี
รอครับต่อนารี
นี่เมื่อวานเราหยุดอยู่ตรงนี้
ครับ
ฮะ
อีกสักภาพก็ยังดี
เอาภาพเดียวภาพเดียว เห็นชัดไหม
ชัดครับ
พอถึงเดือนที่สอง กลีบดอกก็เริ่มหลุดร่วงก็เห็นผลภายใน อ่ะอย่าเพิ่ง แม่ เห็นซะแล้ว <laughs> นี่กลีบดอกร่วงเห็นผลเลยเห็นไหม นี่ละผลของต้นนารีผล นี่ไง
อ๋อ
เห็นแล้วเห็นไหม นี่เห็นไหม เห็นผลแล้ว นารีอยู่ในนี้แหละ ลองสันนิษฐานที่ ว่าเขาจะเปิดเปลือกหรือเขาจะยังไงหรือจะเป็นยังไง
เปิดเปลือก คลี่ออก
ขยา
บาน
ยลงข้างล่าง
ครับ บาน
บานแล้วก็เหมือนเปิดพระอบแล้วเจอ
ครับ
เปิดพระอบก็พบนารีผลกันคล้ายๆกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ไม่ถูกเลย อ้าวพรุ่งนี้ดีไหม
ว่า ไม่เอาวันนี้เลยครับ
บอกใบเดียวไง
อีกสัก ทีละใบ
เนี่ย โอ้ อย่างนี้เปิดเผยก็รู้สิ เดี๋ยวก็รู้หรอก
ก็ อยากรู้
อยากรู้นะ
ครับ
ครับเป็นอย่างนี้ ให้เช็คหัวใจให้ดี เช็คให้ดีนะ
ครับ
นี่ อย่าเพิ่งกด ให้สันนิษฐานอีกครั้งหนึ่ง
มาเปลี่ยนเป็นรูปร่าง
เปลี่ยนเป็นรูปร่างกดเลยถูกต้อง โอ้ อากงอาเล่ามาอาม่าอะไรต่างๆต้องทายละป่าบุพาน่ะฮะใครต่อใครลูกๆพระราชที่อยู่ต่างประเทศน่ะต้องทายนะลูกนั้นเนี่ยออกมา เป็นปัญจสาขามี5ปุ่ม
อ๋อ
หัวแขนขา
อ๋อ
นี่
อีกใบครับ
เห็นไหมขั้วในขั้วมีจุกเนี่ยเห็นไหมเห็นขั้ว ออกมาเป็นหัวเป็นแขนเป็นขา ตัว นี่ น่ารักไหม
น่ารักครับ
เมื่อสักเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ย ครูไม่ใหญ่ไปที่วัดแห่งหนึ่ง พ่อก็บอกว่าที่นั่นมีนารีผลแต่เรื่องราวมันยาวเหลือเกินเนี่ยเอาว่าที่เห็นก็แล้วกัน ข้ามเรื่องราวก่อน มันย่อลงมาเหลือแค่นี้แหละ เท่าฝ่ามือเนี่ย แต่ว่า มันมีซี่โครงมีกระดูกเหมือนมนุษย์อย่างนี้นะมีซี่โครงมีเพราะว่าเนื้อมันลอกมาหน่อยเนี่ยเห็นกระดูกเห็นอะไรต่างๆเหมือนเราย่อ มนุษย์ลงมาเล็กๆอย่างนั้นนะ ที่เห็นนั่นนะแต่อันนั้นอาจจะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่ง ครูไม่ใหญ่ไม่ทราบแต่นี่สายพันธุ์ป่าหิมพานต์อันนี้นะ มันคนละอันกันอันนั้นมันย่อลงมาแล้วเห็นภาพถ่ายนี่อะไรต่ออะไรต่าง บางคนไปดูแล้วเนี่ยสงสัยให้หายสงสัยเลยไปหักนิ้ว ท่านเลยต้องเอากาวติด แต่นั่นคนละสายพันธุ์กับอันนี้นะอันนี้คนละสายพันธุ์กัน ไม่เหมือนกันนะคนละสปีชีส์กัน แล้วก็
ครับ
เอาไงดี
อีกบายครับ
ฮะ เดี๋ยวก็ไม่ได้ฟัง case study หรอก
ไม่เป็นไรครับ
ฮะ
เลือกไปอีกวันได้ครับ
ฟังก่อนเถอะ เอาฟังก่อนมัน ฟัง case study โอ้
ครับ
เอาฟัง case study กัน แม่โอ้โห เอา case study case study
ครับ
หัวใจจะวาย พรุ่งนี้วันพระเราจะได้ดู นะวันพระ น้องชายของลูกตายด้วยการฆ่าตัวตายโอ้โหขึ้นไตเติ้ลอยู่เลย
ครับโอ้โห
ขึ้นก็โหดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เพื่อนหนีจากโรคร้าย ก่อนเสียชีวิตก็ทุกข์ใจอย่างมาก ที่เป็นโรคเลือดบวก บอกใครไม่ได้ ถึงขั้นไม่มีเรี่ยวมีแรงทำงาน ไม่อยากให้เป็นภาระของใครที่จะมาดูแล ก็ ไปเช่าบ้านทาวน์เฮาส์อยู่กับเพื่อน5 คน ผู้ตายทำงานที่ห้างสรรพสินค้า โดยเป็นพนักงานบริษัท นิสัยของผู้ตายเป็นคนร่าเริงสนุกสนานเรียบร้อย ไม่เป็นนักเลงผู้ตายเป็นคนดี มักจะส่งเงินมาให้แม่เสมอๆเป็นระยะระยะ และทำบุญบ้างเป็นคนรักพี่รักน้องเก็บความลับเก่ง ผู้ตายมีรายได้น้อยมากจึงหักโหมทำงานจนดึกเพื่อหารายได้ รับตอกบัตรเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการครองชีพและรักษาโรคร้าย ที่เป็นตั้งแต่ปี 34 แต่ไม่เปิดเผยกับทางบ้าน จริงๆว่าเป็นโรคอะไรเมื่อไรขั้นไหนเป็นได้อย่างไร ต่อมาเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 46 ลูกพยายามติดต่อมือถือผู้ตายหลายครั้งแต่ก็ติดต่อไม่ได้ ผู้ตายนัดว่าจะมาหาลูกและพี่สาว นั่งรอที่บ้านจนเวลา 3 ทุ่มครึ่งก็มีโทรศัพท์ดังขึ้น มีคนในบ้านเช่าแจ้งว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้วจะให้ทำอย่างไรดี คืนนั้นลูกก็ได้ไปดูศพที่บ้านเช่า ผู้ตายใช้สายไฟ ปอกฉนวนออกแล้วรัดข้อเท้าข้อมืออย่างละข้าง แล้วก็เสียบปลั๊กเลย ทำให้หน้าคล้ำดำตาปิดไม่สนิท ลูกเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลจุฬามาบำเพ็ญกุศล สวด3 วัน โดยไม่ได้รดน้ำศพเพราะไม่อยากให้ผู้อื่นรู้ว่าฆ่าตัวตายเนื่องจากอะไรและผู้ตายก็ไม่ได้มัดตาสัง หลังจากเสร็จงานเผาลูกก็ได้ฝันเห็นผู้ตาย2 ครั้ง ต่อมาวันที่6 เมษายน 2546 ลูกได้เดินทางไปวัดพระธรรมกาย เพื่อหาบุญแรงๆที่ช่วยผู้ตายพ้นทุกข์ บุญอะไรแรงๆจึงทราบข่าวการสร้างองค์พระและรัตนบัลลังก์ถวายพระสังฆาธิการ 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศ 3,000 มั้ง ลูกไม่มีเงินติดตัวมาจึงยืมเช็คถวาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อก่อน แล้วก็นำเงินสดมาแลก ในวันที่ 9 เมษายน หลังจากวันที่ 9 เมษายนลูกและคุณแม่ไม่ได้กรวดน้ำเข้าใจว่าอธิษฐานก็ถึงผู้ตาย แต่คำอธิษฐานไม่แรงพอปรากฏว่าคืนประมาณวันที่ 10-11 เมษายน ลูกหลับตาลงได้หน่อยหนึ่งก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมารบกวนและถูกดึงเท้าทั้งสองข้าง
ครับ
จึงกรวดน้ำไปให้ใหม่ แล้วก็ไปถูกรบกวนหรือดึงเท้า แล้วก็คุณแม่เคยเล่าให้ผู้ประสานงานฟังว่าผู้ตายได้มาวิ่งในบ้าน ให้พลาดหลังจากที่ตายแล้วแล้วก็แวบไปแวบมาในบ้าน แม่กำลังทำกับข้าวเตรียมจะใส่บาตรก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วก็มีแต่เรื่องความฝันอะไรเยอะแยะเลย น้องชายตายแล้วไปอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างเอาเลย อันนี้อย่าลืมเรากำลัง คุยฝันให้ฟัง
ฝันในฝันครับ
ก่อนนั่งธรรมะก็ เรื่องอบุพกรรม ที่ทำให้ฆ่าตัวตายเนี่ย มันก็มี ทั้งกรรมปัจจุบันและกรรมในอดีต กรรมปัจจุบันก็เป็นโรคร้ายนั่นแหละได้ อะไรล่ะ ฤทธิ์หนุ่มอย่างนั้นแหละ แล้วก็มีความทุกข์มาก บอกใครก็ไม่ได้ทรมานมาก แล้วก็ตอนเป็นเด็กๆเคยไปซนกับเพื่อนๆเอาไฟฟ้าไอ้ที่มีถ่านไฟนะ
ครับ
ไปช็อตปลามั่ง ช็อต แมวมั่งแมวมันก็แป้วมันก็วิ่งหนีไป ก็ยังไม่หายสนุก เขากับเพื่อนก็ไปไล่จับลูกหมามาแล้วครับ ช็อต ลูกหมามันไม่หนีเหมือนแมว เพราะมันหนีไม่ได้มันตายก่อน เพราะซนนะซนแบบเด็กๆโรคร้ายนี่เป็นโรคปัจจุบัน
อ๋อ ครับ
กับกรรมในอดีตคือเคยมีแฟนสาว แล้วก็ทิ้งแฟนสาวนั่นน่ะไปมีใหม่ แฟนเก่าก็เสียใจเลยฆ่าตัวตาย ก็ เป็นวิบากกรรมที่ ติดมาเนี่ย สองกรรมระหว่างกรรมในอดีตกับปัจจุบันทำให้ มีอารมณ์ อยากจะหนีทุกข์ ซึ่งเกิดจากโรคร้ายแรงเนี่ยไปสู่ปรโลก แต่ละวิธีหนีอย่างนี้ก็เหมือนกับ หนีเสือปะจระเข้ ก่อนตายก็ทุกข์ทรมานมาก แล้วก็ พอตายไปแล้วเนี่ย ไอ้ความเครียดความหมองเนี่ย ตายใหม่ๆก็วนเวียนอยู่7 วันนั่นแหละ เจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปยมโลก หลังจากพิพากษาเนี่ยคือดูบุญบาป บุญก็ ผู้มีชีวิตอยู่ในโลกคุณแม่พี่น้องอุทิศไปให้ กับบาปที่ตัวทำก็ถูกส่งกลับมาเมืองมนุษย์เป็นสัมภเวสีอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ตอนหลังก็ได้รับบุญเพิ่ม ก็เป็น ภูมิเทวาแล้วตอนนี้นะจ๊ะ
โอ้สาธ
เป็นภูมิเทวาชั้นล่างล่าง
ุ
ชั้นล่างล่างคือ ลำบากอะ อยู่บนพื้นมนุษย์ คอยเป็นเวลาที่จะเกิดนั่นแหละ ส่วนเรื่องที่ พี่สาวหรือแม่น่ะฝันก็ดีหรือเกิดความรู้สึกว่า ลูกๆมาวนเวียนก็ดีเนี่ย เป็นเรื่องของอุปทาน เพราะมีความผูกพันกัน ไม่ใช่เรื่องจริงจังอะไรหรอกก็ไม่ได้มาอย่างนั้น ก็ฝันไปด้วยความระลึกถึงมึง ก็มาให้เห็นนู่นเห็นนี่จริงๆแล้วมันก็ เกิดจาก นึกผูกพันแล้วก็ทำให้เห็นอย่างนั้นไป ก็เป็น case study สำหรับ ในวันนี้นะจ๊ะ อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันไหมจ๊ะ
อยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันหรือเปล่าจ๊ะ
อยากครับ
อยากเข้าถึงพระธรรมกายกันจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ
จริงครับ
จริงแค่ไหน
แค่ชีวิตสิ
บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย